มีทางบ้านถามมาว่า คนที่ต้องเกิดเป็นยมทูตคอยรับส่งวิญญาณ ตอนเป็นมนุษย์เขาทำกรรมอะไรมาครับ อันนี้ขยายความให้ท่านอื่นๆได้ทราบนิดหนึ่งนะ คนเราเวลาตายแล้วเนี่ย ถ้าบุญเยอะก็ไปสวรรค์เลย บาปเยอะก็ตกนรกเลย แต่ถ้าเกิดว่าบุญบาปเนี่ยยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งนี่นะ พออยู่บนโลกวนๆมาครบ7วันปั๊บเนี่ยจะมียมทูตตัวสีดำผมหยิกแล้วก็นุ่งผ้าหยักรั้งสีแดงถือหอกมาเนี่ย มาคุมตัวไปยมโลกให้ยมบาลตัดสิน นี้คงมีคำถามว่ายมทูตอันนี้ทำกรรมอะไรมาถึงต้องคอยมาทำหน้าที่อันนี้ คือตอนเป็นมนุษย์เนี่ยบางทีทำอาชีพเกี่ยวเรื่องทางด้านกระบวนการยุติธรรม เช่นว่าเป็น เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บ้าง เป็นผู้พิพากษาบ้างอัยการบ้างเหล่านี้เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ทำกรรมหนักอะไรต้องตกนรก แล้วบุญที่จะทำให้ไปเกิดบนสวรรค์เยอะๆก็ไม่ค่อยจะมี ก็มีบุญอยู่บ้างพอประมาณ ก็ไปเกิดเป็นยมทูต ซึ่งจริงๆก็ถือเป็นเทวดาชั้นล่างนะ อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แล้วก็จะไม่ได้เป็นยมทูตตลอด ไปคุมสัตว์นรกลงทัณฑ์เป็นไงเอ่ย ก็มีสะเก็ดไฟมันร้อนมาอะไรไม่สบายหรอก อยู่บนสวรรค์สบายกว่า ถ้าบุญเยอะก็อยู่ใน ยมโลกเป็นยมทูตสั้นหน่อย อยู่บนสวรรค์นานหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าบุญน้อยก็ทำหน้าที่ยมทูตบางที9เดือน อยู่บนสวรรค์3เดือนอย่างนี้เป็นต้น ที่มาของยมทูตก็มาอย่างนี้เจริญพร